114,990
InMotion ตัวใหม่ล่าสุด ไซส์เล็กที่สุดของ InMotion ที่มีโช้คครับ InMotion V14 ราคาอยู่ที่เอาแล้วมาเลยราคาอยู่ที่
100,000 เอ้ย 110,000 114,990 บาทครับผม
คลิปนี้ผมฝากน้องนายด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สำหรับนายเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับของ InMotion อยู่แล้วเขาขี่ตัวใหญ่ๆของ
ครับผม
InMotion
แต่รอบนี้มาลองตัวน้องดูบ้างมันลุยกว่าเดิมของหล่อมาให้เลยพี่ชาย
ปกติ InMotion เท่าที่ผมเคยรีวิวมาเนี่ยเขาจะเอาของทุกอย่างซ่อนไว้ข้างใน
ซ่อนไว้ไม่อยากให้เห็น
รอบนี้โชว์
จัดไป
อ่ะกดเลยหยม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  ต้องเจาะสเปคได้แล้วจังหวะนี้ขนาดตัวยางอยู่ที่
16 นิ้วครับ
และหน้ายางกว้าง
3ครับ3 นิ้วครับ
มอเตอร์ของเขากำลังอยู่ที่เท่าไหร่
4,000 วัตต์ครับ
กำลังไฟมัน peak ได้ถึง 9,000 วัตต์
ใช่
ไปครับไป 98 เห็นเลข
ครับ
98 ค้างอยู่ครับแต่ top speed สูงสุดเวลาขี่จริงๆเนี่ย70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับไซส์เขาเล็กก็จริงนะครับ dimension ทุกอย่างดูเล็กไปหมดแต่ว่าน้ำหนักก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
แต่สำหรับตัวผมผมว่ามันไม่หนักนะเพราะว่าผมเคยขี่ล้อใหญ่มาแล้วเรายกก็ไม่ได้ว่าหนักอะไรถ้าเทียบจากของเดิม
ความเจ๋งก็คือดีไซน์การที่เขาอัดของแบบเจ๋งๆยัดเข้าไปอยู่ในพื้นที่เท่านี้ที่ขึ้นไปยืน
ใช่พี่
ขย่มก็ได้เพราะเขามีโช้คและในส่วนของแบตเตอรี่อยู่ที่136
อ่ะ
โวลต์ 2,400 วัตต์อาวครับเยอะอยู่นะสเปคที่เขาบอกไว้เนี่ยทาง eWheels แจ้งไว้ว่าขี่ได้ไกลสุดต่อ1ชาร์จเท่าไหร่นะ
130ครับ
แต่เอาไปขี่จริงๆในชีวิตประจำวันจะใช้ได้เท่าไหร่ฝากน้องนายไปลองหน่อย
จัดไปพี่
ตอนนี้แบตเต็ม 100% ระยะทางที่ยังขี่ได้เขาบอกไว้ว่าอีก100 กิโลเมตรเราตั้งค่าการช่วยเร่งอยู่ที่ 50% แล้วก็ค่าเบรกอยู่ที่
50ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เราตั้งเป็น 50 50 ทั้งคู่นะ จอดหน่อยจอดหน่อยตรวจระยะหน่อยในแอปบอกเหลือ 52% แล้วก็ระยะทางที่ขี่ได้อีก
ครับผม
49 กิโลเมตรครับเขาบอกไว้ระยะทางที่ขี่ไปแล้วทั้งหมดตอนนี้ 47.6 กิโลเมตร top speed ที่ทำได้ 65.3
ครับผม ผมไม่สนใจอะไรผมสนใจแค่ความเร็วอย่างเดียวครับ
<laughs> ติ้งไปเลยครับพี่น้องผมน่าจะอยู่ข้างหน้านั่นแหละโอ้ผมเจอน้องนายแล้วครับเบาหน่อยขอคุยหน่อยนาย
ครับพี่ชาย
แบตเหลือเท่าไหร่
เบิร์เหลือ20ครับ
20ความเร็วได้เท่าไหร่ตอนนี้
ได้ที่45ครับพี่ชาย
เริ่มเตือนแล้วเหรอ45
มันเตือนครับมันติ๊ดติ๊ดแล้วก็แป้นยกครับพี่ชาย
โอเคโอเค เดี๋ยวเจอกันดูแลตัวเองปลอดภัยไอ้น้อง
Let's go
โชคดี โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอไอ้นายแล้วแบตเหลือประมาณ 20% นะเท่าที่น้องบอก และเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายในแอปพลิเคชันของ InMotion อีกทีนะครับ ว่าระยะทางรวมแล้วใน 1 ชาร์จเนี่ยจะได้เท่าไหร่อีกแป๊บเดียว
แป้นยกแล้วครับ
ผมว่าตอนนี้นายขี่ไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
แป้นยกแบบยาวๆแล้ว
ตอนนี้เหลือ5ครับพี่ชาย
5% ระยะทางที่ขี่ได้เหลือแค่0 กิโลเมตรแล้ว ตามที่เราทดลองเลยคือขี่ไม่ไหวแล้วจริงๆ ระยะทางรวมที่ทำได้อยู่ที่ 90 กิโลเมตรครับ 90.6 นะ ถือว่าโอเคเลยนะ ไฟหน้าจอหรือว่าที่จับต่างๆเนี่ยดูพร้อมลุยครับ แล้วก็เวลาล้มเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเขามีจุดกันกระแทกมาให้ครบๆแล้วทางด้านหน้าเวลาวางจอดนี่ก็ วางจอดด้านหน้าได้ครับ มีจุดกันกระแทกอีกจุดหนึ่งครับ คือตรงแบตเตอรี่ด้านล่างก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยครับ
ใช่ พี่ดูดิเนี่ยตรงเนี้ยประสบการณ์การใช้งานจริง
เราจะดูได้เลยว่าบาดแผลส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นตรงไหนก็เนี่ยหน้า
เนี่ยใช่
ล่าง และเขากันกระแทกไว้หมดแล้ว
ใช่เขาคิดมาดีอยู่แล้วอะครับ
body เขาเรียบสนิท
อยากจะใช้แผ่นแบบไหนรูปแบบแบบไหนเอาตามที่สะดวกเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเหนียวด้วยดิ
เนี่ยขนาดนี้มันก็แน่นแล้วอะครับทุกคน
เนี่ยเขาจะมีมาให้อย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้มันมีแผ่นนิ่มๆด้วยนะ ปกติเนี่ยน่าจะต้องแข็งๆแล้ว ขึ้นไปยืนปั๊บ ตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องลงน้ำหนัก เวลาเลี้ยว เวลาพิงเครื่องเนี่ยไม่เจ็บ มีนุ่มๆรองไว้ให้แล้วครับ รอบนี้เขาทำแป้นมาแบบไล่เบา แล้วก็มีหนามมาให้พร้อมเลย ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนเท้าเล็กเทียบกับเท้านายเนี่ย
คนละไซส์เลยคนละเบอร์ครับ
เต็มเท้านายเลยเนี่ยดูดิเต็มเลย
ใช่เต็มเลยครับแต่ก็สามารถขยับได้อีกนะครับถ้าคนใหญ่กว่าผมหรือเล็กกว่าผมอะ
เนี่ย เอ้ยหมายถึงอะไร
หมายถึงขนาดเท้าครับ
อ๋อ ทีนี้มาดูเท้าพี่
เอาเล็กๆน่ารักก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ
นี่ จะขยับอะไรก็ขยับได้เยอะเลยเนี่ย และด้วยความที่เขามีหนามมาให้เนี่ย ผมมองว่าจำนวนหนามเนี่ยเยอะนะ น้องนายนับได้เท่าไหร่นะ
28ครับ ใช่พี่
28 ตัวหนามของเขาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะ ถ้าดูจากด้านข้างเนี่ย สูงประมาณมิลกว่าๆเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราขี่แล้วมันสะดุดเนี่ย เท้าเราลอยมานิดนึงเนี่ยสลิปได้เลยนะครับ จะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันล็อกเท้าเราไว้แล้ว
ใช่ล็อกไว้แล้ว
เวลาเรากระโดดกระเด้งเนี่ย เท้าเราจะไม่ลอย
จำสบายๆเลย
สบายสบายเดี๋ยวทำให้ดูหน่อย
จัดไป
โช้คของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกันในรุ่นก่อนๆที่ Inmotion เคยทำมีด้านข้างซ้ายและขวาเป็นโช้คน้ำมัน
ใช่ นี่
และด้านหลังเป็นโช้คสปริงครับโช้คที่ติดไว้เนี่ยไม่ใช่โช้คเดิมนะโช้คเดิมเขาอยู่นี่ครับเป็นโช้คที่สามารถปรับตัว compress ได้ compress ก็คือค่าแรงกดส่วนถ้าเกิดใครไม่ชอบตัวโช้คเดิมของเขาเนี่ย
สามารถเปลี่ยนได้เลยครับ
ไปหาไซส์โช้คที่มันเท่ากับของเดิมเปลี่ยนได้เลยครับ มอเตอร์ที่ V14 ให้มาเนี่ยเป็น High Torque Hollow Motor นะครับ จะได้ทั้งกำลังแรง torque และความรู้สึกที่ไหลลื่นในช่วงเวลาที่เราขับขี่ครับ ตัวยางที่เขาให้มาเนี่ยเป็นยางวิบากสำหรับคนที่ชอบขี่ลุยเข้าป่าเนี่ยถูกใจแน่นอน และด้วยขนาดตัวเครื่องที่เล็ก น้ำหนักไม่เยอะมากทำให้การขับขี่ควบคุมทำได้ง่ายครับ เอาน้ำมาล้างก่อนก่อนที่จะเอาขึ้นรถครับ body เขาจะกันน้ำอยู่ที่
IPX6 ครับ
ตัวแบตเตอรี่กันน้ำอยู่ที่
IPX7 ครับ
สามารถล้างได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าใช้สายยางแบบอัดฉีดแรงดันนะ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยที่ต้องระวังก่อนที่จะล้างนะครับ ก็คือฝารูชาร์จของเขาตรงนี้นี่
นี่
ล้างได้เลยครับ
เนี่ยครับ ล้างเหมือนลูกเลยครับเนี่ย
เนี่ยหน้าจอก็ล้างได้เลยนาย
นี่จัดเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยเด็กล้างรถนะครับ
เนี่ยแหละครับเพื่อนๆถ้าเกิดเป็นสายลุยหรือว่าชอบไปวิ่งทางฝุ่นเนี่ยสบายใจได้ล้างง่ายล้างสบายไม่ช็อตครับ ไม่ช็อตครับ ตรงนี้เหมาะเจาะเหมาะมากๆที่จะทดสอบตัวไฟหน้าของเขานะครับ ตัวไฟเขามันคมมาก ลักษณะตัวไฟเนี่ยถ้าดูดีๆเหมือนตัว Y ปรับด้วยมือเอาลงนิดนึง ส่องแค่ตรงทางแล้วมันก็คมมากนะครับไม่มีฟุ้งเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะแยงตาคนเนี่ยผมว่าสบายใจได้ และด้วยตัว body ด้านบนที่เรียบสนิททำให้เราสามารถนั่งขี่ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัว dimension ของเขาอาจจะมีขนาดเล็กหน่อย แต่ก็ยังนั่งได้นะครับ แต่ที่น่าเสียดายเขาไม่มีเบาะแถมมาให้นะครับ และในส่วนของตัว controller ด้านในที่เป็นหัวสมองหลักๆของ InMotion V14 เนี่ย อันนี้สำคัญครับ หัวใจที่ทำให้คุณขี่ง่ายขึ้น ขี่แล้วปลอดภัย มันคือตัว controller ของเขาครับ controller ที่พัฒนาต่อมาจาก V13
ใช่พี่
เร่งแรงๆได้ จ่ายไฟแรงๆได้ โดยที่ไม่ร้อน ตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยทำงานร่วมกันกับตัว controller ได้อย่างดีเลยครับ หัวสมองของ V14 เรามาลองทางชันกันครับ แต่ว่าทางชันตรงนี้ไม่ได้ไกลมากนะ เป็นแค่สะพานข้ามคลอง แต่ก็เป็นทางชันที่ชันที่สุดในย่านนี้แล้วครับ นี่มอไซค์ลง พี่เขายังต้องรอเราเลย เพราะว่ารันเวย์มันต้องมีทางส่ง แถวนี้นี่ชันที่สุดเลยป่ะครับพี่ มีชันกว่านี้ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่ มีแล้วนะ มีคนล่วงบ้างยัง
มีแล้วเหมือนกัน
แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยนาย
ก็ต้องลองดูอะครับนั้นๆ
ในการขึ้นทางชันเนี่ย ผมว่าที่สำคัญเลยก็คือการช่วยเร่ง
อันนี้ผมตั้งค่าไว้ที่100นะครับแต่ว่ารอบแรกเนี่ยผมจะปิดก่อน
ออกแรงเร่งเยอะไหม
นิดหน่อยอะครับ
รอบนี้พี่จะให้ลองเปิด assist ในการเร่งแต่ว่าปิดเบรกไว้นะ
เฮ้ย
โอ้
โคตรตึง เฮ้ยพี่อย่างเอาอะ
คือมอไซค์เขาผ่อนไม่ได้เลยนะเว้ย ฝากความหวังไว้กับ InMotion V14 ให้ AI มันช่วยคิดเปิด Assist เรื่องการเร่งเต็มร้อยเลยไป
โอ้โห โคตรง่ายครับเหมือนไม่ต้องทำอะไรเลยคือถ้าเทียบจากเมื่อกี้นะครับคือผมต้องใช้ขาเพื่อดันแต่ว่ารอบหลังเนี่ยขาแทบจะไม่ติดแผ่นเลยครับก็คือแบบมันไปได้เลยอ่ะ
นายอ่ะยืนตรงๆไม่ต้องโน้มตัว
ไม่โน้มเลย
อย่างนี้สงสัยเสียตังค์แน่นอนและไอ้นี่เขาสาวก
โอ้ย
InMotion ด้วยโอเคครับเพื่อนๆการลงรอบนี้ของน้องนายเขาปิด assist หมดเลยนะไหวไหมนาย มาแล้วครับมันมาแล้ว
ยูนิคอร์นนะครับพี่ชาย
ยูนิคอร์นคืออะไรก่อนเมื่อกี้ออกแรงเบรกเยอะไหม
ก็มีบ้างครับแต่ว่าก็ดีกว่ารุ่นอื่นที่เคยจับมาครับ
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้พี่จะให้เปิดตัว Assist Brake นะ
จัดไปพี่นี่ผมเรียบร้อยแล้วเอาอย่างพี่ชาย
พร้อมจ้าน้องชาย
จัดไป
ง่ายไหม
โคตรง่ายอ่ะเหมือนทางธรรมดาเลยผมเหมือนไม่รู้สึกว่าผมแบบ ลงทางที่มันชันๆอ่ะคือแบบมาได้ smooth เลยครับครั้งแรกเรายังมีความพะวงอยู่นิดนึงแต่น้อยมากๆอันนี้คือไม่มีเลยคือลงมาได้อย่างสบายเลยครับลองสักครั้งหนึ่งลองมาใช้ Assistant สักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะติดใจว่าการขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเงินเราถึงพอ
ถ้าเงินเราถึงพอ
เรื่องของเงินอีกแล้ว หยุดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับก้านบาร่าเขาค่อนข้างให้มาสูงเลยนะครับ
ใช่แต่ว่ามี2 step ครับ
2 step ไหนโชว์หน่อย
ใช่
step แรก
เอาขึ้นมาปุ๊บ กดมาอย่างนี้
นี่คือ step หนึ่ง
ใช่
อ๋อนี่คือล็อกแล้ว
ใช่ step 2ก็คือกดอีกทีนะครับ ขึ้นมาครับแต่
อันนี้คือสุดแล้ว
สุดแล้วครับ
มันค่อนข้างมีอาการแกว่งๆนิดนึงอยู่แค่ step หนึ่ง กำลังดีนะแข็งแรงกว่าถ้าจะยกก็ยกได้นะแต่อาจจะอันตรายหน่อย
พอแล้ว ใช่
ผมไม่ได้รับน้ำหนักในการยกจะลองยกดู
เฮ้ยพี่
ไม่หยุดด้วยอ่ะ โห แรงจัด
พี่ผมก็กลัวเนี่ย
ยางแทบไหม้อ่ะ
ไม่สิพี่
โอ้แล้วดูรองเท้าพี่ดิมอเตอร์ high torque มันแรงจริงว่ะเพื่อนๆเป็นรูเลย V14 เนี่ยเหมาะกับใคร
เหมาะกับใครเหรอพี่
สำหรับน้องนายเนี่ยเป็นตัวแทนของคนขี่ล้อเดียวไซส์น้ำหนักเยอะอย่างน้องนาย
ครับผม
น้ำหนักเท่าไหร่
big size น้ำหนัก100ครับพี่สำหรับตัวผมลองใช้จริงขึ้นทางชันเนี่ยบางทีอ่ะเสียวๆแล้วเราซื้อรุ่นนี้มาจะโอเคกับเราไหมตัวเนี้ยผมได้ลองคือมันตอบโจทย์จริงๆ
ผมว่าสำคัญเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะเอาล้อเดียวไฟฟ้าไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเนี่ยเราไปไหนไปกันน่ะเราเลือกทางไม่ได้เราอยากจะไปทางนี้มันต้องไปแล้วถ้าเกิดเครื่องพาเราไปไม่ได้เนี่ยท้ออันนี้อาจจะเป็น
ใช่ ใช่
killing feature หรือจุดขายเลยครับที่น้ำหนักตัวเยอะๆขี่เร่งตัวนี้ขึ้นทางชันยังขี่สบายอยู่แล้วก็ไม่ต้องถามผมนะครับว่าถ้าเกิดไซส์อย่างผมเนี่ยเหมาะไหมโอ้โหเหลือๆครับ
ใช่ โอ้โห สบาย
สบายครับ
ถ้าผมได้ก็พี่โก้ก็สบายอยู่แล้ว
ไปลองได้เลยที่ eWheel Thailand ครับผมฝากหน่อยว่าประกันของทาง
ครับพี่
InMotion V14 เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ผม ประกันแบตที่1 ปีครับ
ใช่เหรอ
ใช่พี่
ไม่นะ
เอา
พี่แบงค์ไม่ได้บอกพี่อย่างนี้
2 ปีก็ได้
พี่แบงค์บอกมาว่า InMotion V14 เนี่ยประกันอยู่ที่2 ปีนะครับ
2 ปีครับ
สบายใจได้เลยประกันนานถึง2 ปีฝากด้วยนะครับ
คอมเมนต์ให้ผมหล่อๆหน่อยครับผมจะได้มาบ่อยๆครับ
คลิปนี้ยังไม่ดีคลิปหน้า
ผมก็จะดีกว่าเดิมครับนี่ตลาลมสบายครับ นี่เดี๋ยวผมจะเลี้ยว90 องศา แบบหล่อๆเท่ อุ้ยแทบติดพื้นนะครับนอนดูนี่ดูนี่แทบติดพื้นดู เอาอีกที สาวสาวเลิฟเป็นไงล่ะพี่